สุดสุด สุดสุด ละเมอแบบสุดๆ เสียงกระซิบแบบดังแฮง ดังมากๆ ครับพี่น้อง พี่น้องจำได้บ่ เลขละเมอ โอ้ เลขผีกระซิบ เลขละเมอหรือว่าเลขผีกระซิบที่ผมไปกาฬสินธุ์มื้อนั้นน่ะ ถือว่าเพิ่นกระซิบเบา แต่เที่ยวนี้เด้อ โอ้โห เสียงดังฟังชัด เสียงดังฟังชัด เลขผีกระซิบ มากระซิบแล้ว เมื่อคืนนี่เอง ตอนแรกๆ ว่า เอ๊ะ เพิ่นสิมาบ่ ก็ยังรอลุ้นอยู่ มาแล้วครับ มาเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวผมสิว่าเล่าความหลังให้ฟังเด้อว่า ผมถืกมาจักงวด สองงวดซ้อน สองงวดติด ต่อไปนี่คืองวดที่สาม เนี่ย เบิ่งตัวเนี่ย ละเมอเบาๆ 204 204 ละเมอเบาๆ อยู่ที่กาฬสินธุ์ เลขตัวนี้ผมปล่อยไปแล้ว ทุกช่องก็คงได้เอาไปลง แต่เที่ยวนี้ สุดๆ สุดๆ ละเมอแบบสุดๆ เสียงกระซิบแบบดังแฮง ดังมากๆ ผมคิดว่างวดนี้บ่น่าสิพลาด คือเลข 315 315 ท่านประวัติมาตัดให้ 31 53 15 เนี่ย เลขละเมอ โค้งสุดท้ายพี่น้อง โค้งสุดท้าย ขอให้ฟันธง ฟันธง โค้งสุดท้าย เลขผีกระซิบ ผีกระซิบ บ่แม่นเบาเด้อ อย่างดัง อย่างดัง ดังมากๆ ผีกระซิบ เสียงดังมากๆ